ผู้คุมปีศาจคนใหม่ ร้อนแอนแรงยิ่งกว่าไฟ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ลีกฟุตบอลในอังกฤษนะครับมันอย่างแน่นอนเพราะโดยปกติจะมีทางด้านของ โจเซ่มูรินโญ่นะครับซึ่งมูรินโญ่เองนั้นถือว่าเป็นผู้จัดการที่กวนเก๋าและก็กลางแต่ว่าณขณะนี้มาอีกคนหนึ่งนะฮะทางด้านของหลุยส์ฟานกาลคุณผู้ชมครับผู้จัดการทีมนี่แหละฮะคนนี้คนนี้คือหลุยส์ฟานกาล คนนี้คือโจเซ่มูรินโญ่ก่อนหน้านี้ในอังกฤษเนี่ยนะฮะมีโจเซ่มูรินโญ่คนเดียวที่ถือว่าสร้างสีสันแต่ว่าหลุยส์ฟานกาลกุนซือวัยหกสิบสองชาวดัช แรงแรง and very แรงฮะเขาจะมาคุมทีมปีศาจแดงหลังจากที่เขาคุมทีมชาติฮอลแลนด์คุมทีมชาติฮอลแลนด์บอลโลกเสร็จปุ๊บจะย้ายมาทางด้านแมนยูเขาคนนี้อยู่ที่ไหนมีแชมป์ที่นั่นทุกสโมสรที่เขาคุมเป็นแชมป์ลีกทั้งหมดนะครับเขาเป็นผู้จัดการทีมสองรอฮะ รอที่หนึ่งแรงคำพูดลีลาโดดถีบ สองเขาเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ very much นะครับและเขาไม่อายเลยฮะที่จะชมตัวเองต่อหน้าคนทั้งโลกกล้าพูดทุกอย่างที่เขาคิดล่าสุดเขาสัมภาษณ์ว่าโอ้ยมูรินโญ่ มูรินโญ่คนนี้ใครเป็นผู้ช่วยผมมูรินโญ่โทรมาแสดงความยินดีเขาอิจฉาผมเพราะว่าแต่ละสโมสรที่ผมคุมบาร์เซโลนาเบอร์หนึ่งสเปนบาเยิร์นเบอร์หนึ่งเยอรมันแมนยูเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยที่สำคัญนะฮะแมนยู ไม่ได้โทรมาหาผมบาร์ซ่า ไม่ได้โทรมานะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกคนเนี่ยต้องการตัวเขามากๆอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเขาก็บอกว่าชีวิตนี้ เขาไม่เคยโทรหาใครมีแต่ทีมระดับโลกโทรหาเขาเท่านั้นฉะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้เขาสุดยอดมากเขาสุดยอดแค่ไหนประวัติเขาเจ๋งแค่ไหนเอาลองดูครับ ดังสุดๆครับสมัยคุม ไอ แอ็กซ์ นะครับก็คุมเป็นทีมเบอร์หนึ่งของฮอลแลนด์พาทีมคว้าทุกแชมป์สิบเอ็ดถ้วยในหกปีนะฮะย้ายมาคุมบาร์ซ่าก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกสเปนสองสมัยซ้อนเซ็งๆไม่มีอะไรทำไปคุมทีมอัลค์มาในฮอลแลนด์ทีมที่ไม่เคยเป็นแชมป์มาสามสิบกว่าปีฟานกาลมาปุ๊บทีมก็คว้าแชมป์ลีกฮอลแลนด์เฉยเลยมาบาเยิร์นก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกเยอรมันรวมแล้วเกือบยี่สิบกว่าถ้วยแต่ที่เด็ดกว่าก็คือลีลาพริกที่ว่าเผ็ดต้องเรียกเขาว่าพี่นะฮะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูว่าเขาโหดแค่ไหน
Louis was een visionair.
Ben ik nou degene die zo slim is?
Een leider met een grote L.
Of ben jij zo dom?
En verwachtte van iedereen total commitment.
Yeah.
Louis had zo zijn eigen methode. Om mensen ook na vieren scherp en alert te houden. Een methode die helaas voor
คือถ้าคุณเปรียบมูรินโญ่เนี่ยเป็นมีดที่คม ฟานกาลคือค้อนครับ ทุบทุบทุบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เคยมีคนถามเขาว่ามีอะไรที่คุณจะต้องปรับปรุงไหมนักฟุตบอลหรือว่าคนส่วนใหญ่ในวงการกีฬาก็ต้องบอกว่ามี ฟานกาลตอบว่าลุยส์ฟานกาล has nothing more to learn แปลว่าคนระดับลุยส์ฟานกาล ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรอีกแล้ว เพราะว่าข้าพเจ้ารู้ทุกอย่างในโลกของฟุตบอลผมเป็นเทพเจ้านะ ฉะนั้นนี่คือคำตอบที่สุภาพที่สุดของผู้ชายคนนี้ฮะ ฉะนั้นการันตีได้ว่าปีหน้าแมนยูไนเต็ดจะจบที่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะฮะ แต่ว่าปีหน้านี่จะเป็นสโมสรที่มันระเบิดแน่นอนเพราะผู้จัดการคนนี้แซ่บมากฮะ ดูครับความแซ่บของเขาไม่พอใจคำถามตบกล้องเลยฮะ นี่คือหลุยส์ฟานกาลฮะ นี่คือหลุยส์ฟานกาล นี่คือรวมช็อตเด็ดและจะ
Niet begonnen met te zeggen dat ik de belangen van Ajax moet verdedigen?
เกิดขึ้นนี่ครับ มีนักข่าว ถามคำถามไม่ถูกใจนะฮะ ดูหน้าพี่แกฮะ
Ben ik niet begonnen te zeggen dat wij met spelers afspraken hebben? Waarom stel je dan deze vraag?
ผมจะแปลให้สุภาพที่สุด ครับ
Ben ik nou degene die zo slim is of ben jij zo dom?
เฮ้ยคุณ ถามผมอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าคุณโง่เกินไปหรือผมฉลาดเกินไปนะเนี่ย
Ik heb namelijk met die spelers een afspraak.
นี่ฮะ นี่เป็นคำพูดของ เขานะฮะ
En wie geeft het recht?
และเดี๋ยวดูฮะลีลา คือลูกทีมเขาโดนเตะนะฮะ คู่แข่งเตะสูงนะฮะ ดูฟานกาลไปโวยกรรมการเขาเตะลูกทีมผมอย่างนี้คุณเห็นไหม เฮ้ย คุณเห็นอย่างนี้หรือเปล่า คุณไม่คุณไม่เป่า นะฮะ นี่แหละครับฟานกาลฮะ แล้ววินาทีที่เปลี่ยนชีวิตเขาคือตอนที่เขาถูกเลื่อนขั้นขึ้นมาจากผู้ช่วยมาเป็นผู้จัดการทีมเขาก็สิ่งแรกที่เขาพูดในห้องแถลงข่าวก็คือ ยินดีด้วยนะทีม พวกคุณได้โค้ชที่เก่งที่สุดในโลกมาคุมทีมแล้วแหละ มีคนถามว่าคุณคิดว่าตัวเองเก่งแค่ไหนครับ ดูดูลีลานะฮะเวลาอารมณ์ดีก็ดีใจหายฮะเขาบอกว่า I know I'm a very good coach ผมเป็นโค้ชที่เก่งมาก คติประจำตัวของคุณคืออะไร ผมคือผม ผมมั่นใจ ผมหยิ่ง ผมโหด ผมเก่ง ผมซื่อสัตย์ ผมเป็นคนสร้างสรรค์ ผมกอดภรรยาทุกวัน จะรักผมหรือจะเกลียดผม ผมไม่เคยแคร์ ทั้งหมดนี่แหละครับ ผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรแมนยูผมว่ามันแน่นอนนะปีหน้านะฮะเพราะได้คนนี้มานี่โอ้โหแค่คิด แค่คิดว่าเขาเจอมูรินโญ่เนี่ย ผมว่ามวยถูกคู่ ยังอยู่ในเรื่องของสโมสรในเมืองแมนเชสเตอร์เมื่อกี้คือแมนยูไนเต็ดคราวนี้มาดูแมนซิตี้ผมได้ข่าวมาว่าล่าสุดตอนนี้มีข่าวซุบซิบนะฮะเพราะว่านักเตะตัวหลักของทีมเกิดอาการงอนฮะงอนเพราะว่าสตาฟงอนเพราะว่าหลายคนลืมเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาอ่ะคุณพิมพ์จัดไปฮะ
เสียงเชียร์จากแฟนบอลแมนซิตี้แบบนี้อาจทำให้มิดฟิลด์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์อย่างยายาตูเร่ชื่นใจมาตลอด ตั้งแต่ตัดสินใจสะบัดบ๊อบใส่บาร์ซ่า และย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้าด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์แต่หลายคนก็บอกนะคะว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับค่าตัวมากมายมหาศาลแบบนี้ ทั้งๆที่ช่วงท้ายๆก็ไม่ได้ใครได้ลงเล่นให้กับบาร์ซ่าเท่าไหร่ เพราะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้า แต่หนึ่งในพี่น้องตระกูลตูเร่ก็พิสูจน์ให้แฟนๆได้เห็น
Don't get the scalp of another of
ว่า คุ้มทุกบาททุกสตางค์ จริงๆโดยทักษะและ
his former clubs, a former Tottenham man, of course.
ความสามารถในการทำประตูที่ฤดูกาลนี้อย่าง
Running beautifully through, and this is surely the opening goal upon by Yaya Toure.
เดียว ยาย่ายิงไป แล้วยี่สิบ ประตู ถือเป็นสมบัติอันล้ำค่า อย่างยิ่งสำหรับแมนซิตี้แต่มีแต่ค่ะคุณผู้ชม
That's a great start.
ดูเหมือนว่าสมบัติชิ้นนี้กำลังจะหลุดมือไป โดยเมื่อล่าสุดเอเย่นส่วนตัวของเขา ดิมิทรี ชิลัก ออกมาเปิดเผยถึงความในใจว่าลูกค้ากำลังน้อยอกน้อยใจต้นสังกัดเป็นอย่างมาก และให้เหตุผลว่าสโมสรปล่อยปละละเลย ไม่แคร์ความรู้สึกของยาย่าเลยแม้แต่น้อย วันเกิดที่เพิ่งจะผ่านมาก็ไม่มีแม้แต่ถ้อยคำอวยพรเลย ทำให้ยาย่าอยากย้ายและก็อยากย้ายสโมสรมากๆด้วย
ได้แต่น้อยใจรู้ไหม เธอคงไม่รู้ว่ามีคนหนึ่งเจ็บแค่ไหน
ชิลักกลัวสื่อจะไม่เห็นภาพนะคะ ยกตัวอย่างเพื่อมาเปรียบเทียบด้วย เขาบอกว่าทีวันเกิดของโรเบโต คาร์ลอส อันชีมาคัชคาร่า ยังให้รถสปอร์ตสุดหรูบูกติ ทำไมสโมสรมหาเศรษฐีอย่างแมนซิตี้จะให้เขาไม่ได้ ทีได้แชมป์มาเตรียมเค้กให้เจ้าของก้อนโตตั้ง หนึ่งร้อย กิโลทีเดียว ออกมาพูดแบบนี้เล่นเอาสโมสรมึนตึบไปทีเดียวค่ะ ต้องออกมายืนยันความบริสุทธิ์ว่าฉันอวยแล้วนะอวยพรแล้ว ไม่เชื่อก็ดูภาพอวยพรผ่านทวิตเตอร์ก็มีให้เห็นกันอย่างเต็มตา คลิปก็มีให้ดูด้วยนะคะ ว่าเพลงวันเกิดร้องให้บนเครื่องบินกันเลย แต่ดูท่าว่าคุณชายยาย่าจะไม่ประทับใจเท่าไหร่ นั่งหน้าบึ้งเชียว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นั่นแหละครับ คือเรื่องราวความสนุกสนานนะครับในเมืองแมนเชสเตอร์นะฮะต่อมาครับ Top Sport ครับ